สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 5 สิงหาคม 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าขืนเชื่อมันชาติไม่เหลือก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนั้นหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าท่านประธานวันนอร์ผมเงี้ยเลิฟเลยก่อนเป็นใครก็ว่าสังขารงอกแงกอย่างนี้จะเป็นไหวหรือแต่พอเป็นวันนอที่ว่างอกแงกเสย499 สสทั้งเก่ารุ่นเก่าทั้งใหม่รุ่นควายแตกเปรียวหงายท้องเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนไปตามๆกันพวกนี้รู้จักวันนอกันน้อยไปเห็นอ่อนนอกงั้นเถอะแต่รู้ไว้ด้วยข้างในแข็งปังไม่งั้นไม่มานั่งในตำแหน่งประมุขรัฐสภาถึง2ครั้ง2คราได้หรอกโรมทำเป็นเก๋ายกเอาเรื่องที่รัฐสภาลงมติเด็ดขาดไปแล้วเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมว่าการเสนอชื่อบุคคลซ้ำเป็นนายกในคราวประชุมเดียวกันนั้นทำไม่ได้นำกลับมาตั้งเป็นญัตติเสนอให้รัฐสภาทบทวนมติของรัฐสภาท่านประธานวันนอก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะเรื่องนี้ที่ประชุมมีมติรัฐสภาเด็ดขาดแล้วโดยวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 151 และขณะนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วซึ่งศาลได้ชี้แจงไปแล้วว่าจะวินิจฉัยรับคำร้องหรือไม่ในวันที่ 16 สิงหาเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างไรก็สามารถทำตามที่นายรังสิมันเสนอได้แต่ไม่ควรที่จะพิจารณาตอนนี้เพราะอาจติดขัดศาลรัฐธรรมนูญ นายโรมผู้รับการปลุกเสกจากผู้นำวิญญาณนามว่าปิยบุตรศาสดาส้ม3นิ้วก็เถียงว่าใช้กลไกสภาได้ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญเพราะเมื่อเราตัดสินใจแล้วก็สามารถแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้อำนาจสภานั่นแน่อึงอ่างสภาพองตัวใหญ่เหนือศาลรัฐธรรมนูญซะแล้วพรรคพวกคุณก็ยกมือขึ้นช่วยกันรุมประธานวันนอแค่นั้นไม่พอชลน่านและคณะพรรคเพื่อไทยที่สลายรูปหัวใจกับก้าวไกลเป็นรูปมังเงกไปวันก่อนแสดงความเอื้ออาทรโชว์บทสหายร่วมรบลุกขึ้นยืนเคียงบ่าเคียงไหลก้าวไกลสนับสนุนให้เดินหน้าตามญัตติที่นายโรมเสนอ แข็งโป๊กคือยี่ห้อวันนอต่อให้100รุม1ดาหน้าเข้ามาท่านยืนหลังชนฝาทำไม่ได้มติรัฐสภาเมื่อ 19 กรกฎาคมวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมข้อ 151 ถือเป็นเด็ดขาดดังนั้นจะทบทวนเรื่องเดิมจึงไม่ได้ไม่เช่นนั้นการตัดสินของรัฐสภาก็จะทบทวนอยู่ตลอดผมเนี่ยตบเข่าฉาดเลยคนเป็นประธานมันต้องอย่างนี้หลักการกับมติเมื่อมีไปแล้วต้องแน่วแน่เยี่ยงเสาหลักปักหินขืนยอมกับพวกลิงเขย่าตอประธานวันนอนั่นแหละยี่ห้อจะเสียอีกอย่างหนึ่งทุกคนอดหวั่นไหวกันไม่ได้ว่านายวันนอนั้นเป็นพรรคในขบวนการก้าวไกลเมื่อขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภาจะเชื่อได้อย่างไรว่าการทำหน้าที่ของนายวันนอจะรักษาความเป็นกลางในฐานะประธานรัฐสภาไว้ได้โดยไม่เอ็นเอียงไปทางก้าวไกลหรือเพื่อไทยแต่3นัดที่เห็นพิสูจน์ชัดเจนแล้วใจท่านคือใจคนจะอยู่กับฝ่ายไหนเป็นเรื่องของใจแต่ในหน้าที่ประธานการปฏิบัติของท่านยึดมั่นอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบอันเป็นกติกาของระบบ ทุกการตัดสินใจผดุงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันนิติบัญญัติและยึดความถูกต้องเหนือความถูกใจใครๆผมชื่นชมท่านจะบอกว่าเป็นโชคดีของประเทศชาติก็คงไม่ผิดที่ยามวิปริตการเมืองได้คนไม่คดมาคัดท้ายในภาวะมีคณะบุคคลอาศัยคราบรัฐสภาจะพลิกฟ้าคว่ำดินก็เห็นไหมเมื่อโจราประชาธิปไตยอาศัยพวกมากจะลากเอาไปกินให้ได้ถ้าท่านวันนอเป็นอย่างที่คนส่วนใหญ่หวั่นไหวท่านทำเป็นยอมก็ไม่มีใครตำหนิท่านได้เต็มปาก แต่ท่านไม่กฎเป็นกฎกติกาเป็นกติกาเมื่อพวกมึงดึงดันจะเอากันท่านก็สั่งปิดประชุมมันไปซะเลยปฏิกิริยาแบบไหนที่เกิดตามมาจากพวกสุกรการเมืองก็ไม่รู้สิได้ยินแต่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกลแถลงว่าวันนี้ควรให้ลงมติว่าสมาชิกรัฐสภาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตติซึ่งเป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนินในฐานะที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาดำรงตำแหน่งประธานสภาเคยเห็นแต่เด็กวัดกับพวกสุกรการเมืองที่ชอบล้ำเลิกบุญคุณก็มาครั้งนี้แหละจะเป็นสุกรการเมืองหรือท่านผู้ทรงเกียรติก็เลือกเอามาในบททวงบุญทวงคุณประธานรัฐสภาอุตส่าห์สนับสนุนให้ไปแล้วกลับไม่ยอมเปิดช่องให้กับปฏิบัติการพลิกฟ้าคว่ำดินเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ดูๆไปเขาหย่ากันทางยุทธศาสตร์เหมือนคนทางไกลบางคนหย่าเมียเพื่อผลทางกฎหมายแต่ในเป็นจริงเขายังปะกันอยู่ดูตามลายแทงแถลงการและพฤติกรรมร่วมทั้งอดีตและปัจจุบันหน่อแนวท่ามันจะเป็นอย่างนั้นเล่นบทแยกกันแต่จะไปรวมกันตอนตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเรื่องนี้เป็นเป้าหมายหลักสู่อนาคตในทางยาวของพรรคทั้งสองที่วาดหวังร่วมกันครองเมืองเป็นบรรณาการไอ้กันในทางน่าจะเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งครั้งนี้คลอดยากแม้จะไม่ถึงขั้นต้องตายทั้งกลมแต่เมื่อคลอดออกมาแล้วก็อย่าหวังให้เป็นชวนป่วยปีแปะกอตราลูกกตัญญูไม่ต้องดูจากที่ไหนดูจากแหล่งกำเนิดคือรัฐสภาชุดนี้มันผิดฝาผิดฝั่งตั้งแต่ต้นนับตั้งแต่เปิดสภามามุ่งหน้ากันแต่เรื่องอำนาจและประโยชน์ทั้งที่ตอนหาเสียงทุกพรรคยกเรื่องเศรษฐกิจปากท้องชาวบ้านเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนเฉพาะหน้าที่จะเกาไปแก้แล้วเป็นไงอุตลุดนุ่งนางอยู่กับเรื่องของกูส่วนเรื่องชาวบ้านช่างมันกูลืมไปแล้วขนาดเพื่อไทยออกแถลงการนโยบายเร่งด่วนพอเข้าไปเป็นรัฐบาลปุ๊บทำปั๊บเป็นเรื่องแรกทันทีคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่แจกเงินคนละ 10,000 ไม่ใช่เรื่องปากท้องไม่ใช่เรื่องเงินเดือนขั้นต่ำ600ตามที่หาเสียงแต่เป็นประชุมครม.นัดแรกจะลงมติตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทันทีเขียนให้ประชาชนอยู่ดีกินดีหมดหนี้หมดสินหรือเปล่าไม่ใช่หรอกเขียนเปิดช่องให้พวกกูได้เป็นสสได้เป็นรัฐบาลง่ายๆเขียนกฎหมายให้พวกหนีคดีหมดอายุความเขียนเปิดช่องให้แบ่งแยกราชอาณาจักรกันไปครองได้เขียนตอนกองทัพให้เป็นหมันไปสู่ขั้นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจิตซ่อนเร้นในร่างทรงบางพรรคบางพวกในสภามันมุ่งไปทางนี้จงจำฝังกะโหลกกันไว้ไม่มีหรอกที่ความรวยความอยู่ดีกินดีจะเกิดขึ้นได้จากตัวหนังสือที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญไม่งั้นคนไทยอยู่ดีกินดีรวยกันตายหาไปนานแล้วประเทศอื่นๆส่วนมากเขามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวก็เห็นประชาชนเขาจะรวยจะอยู่ดีมีสุขก็จากอดทนขยันในการทำมาหากิน มีแต่ที่ไทยเรานี่แหละไอ้นักการเมืองบางคนมันยังอ้างรัฐธรรมนูญกินได้แล้วบอกจะเขียนรัฐธรรมนูญให้คนอยู่ดีกินดีเชื่อมันสิจะได้ออกลูกเป็นควายก็ไทยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วรวม20ฉบับมากที่สุดในโลกแล้วประชาชนคนไหนล่ะอยู่ดีกินดีคนไหนล่ะร่ำรวยอยากรู้ไหมถ้าอยากให้ไปถามคนที่พูดว่ารวยแล้วไม่โกงนี่เป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้นะครับเมื่อวันเสาร์ที่5สิงหาคม 2566 ก็ขออนุญาตหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ